เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับจาโนกันจนนะฮะในช่องนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับเปิดตัวช่องใหม่นะครับเปิดตัวช่องใหม่ของเราเนี่ยฮะ โอเคช่องนี้นะครับผมก็จะเป็นนะฮะเป็นพวกเกมนะครับไลฟ์สดนะครับผมพวกบาคาร่ารูเล็ตสมังกรนะฮะไฮโลนะครับผม วันนี้นะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นนะครับรูเล็ตกันมาเล่นรูเล็ตกัน วันนี้จะมาเล่น trick ง่ายๆนะฮะ trick ง่ายๆนะครับผมก็คืออ่าคอลัมน์หนึ่ง สอง สามนะครับหรือโหลหนึ่ง สอง สามนะครับเลือกเอานะครับอยากเล่นแบบไหนนะครับอยากเล่นแบบไหนง่ายๆครับถ้าเข้าก็ได้สามต่อนะฮะเราจะควบคุมไว้สองโหลหรือสองคอลัมน์ขึ้นไปอ่าสองคอลัมน์นะครับไม่ใช่ขึ้นไป สูงสุดสองคอลัมน์นะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูเล่นให้ดูนะครับ อาจจะดูสถิติประกอบไปด้วยก็ได้นะครับดูสถิติประกอบไปด้วยก็ได้ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบสสักครู่นี่ปรับเบสสักครู่นะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยครับดูสถิติย้อนหลังนิดนึงนะฮะ ยี่สิบแปดนะฮะเอ่อ ยี่สิบแปดแนวนอนนะฮะแนวนอนจะเรียกเป็นคอลัมน์ละกันนะฮะได้ไม่งงนะฮะแนวนอนหนึ่ง ยี่สิบเก้านะฮะ โอเค ดูสถิติย้อนหลังนะครับผม อ่าคอลัมน์หนึ่ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าคอลัมน์สอง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คอลัมน์สามนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะที่ออกเยอะสุดก็จะเป็นหนึ่งกับสามนะครับ คอลัมน์สองจะออกน้อยหนึ่งขอดูตานี้อีกสักตาหนึ่งนี่ฮะว่าจะออกอะไรนะครับส่วนนี้เล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆฮะ ไม่ยากครับไม่ยากฮะ โอเคออกสองนะครับออกแถวสองเลยนะฮะดีนะที่เราไม่ใส่เนี่ยเมื่อกี้ถ้าคิดว่าจะใส่ถ้าตามสถิติก็คือใส่หนึ่งกับสามนะครับ โอเคออกสองมาโอกาสเสียก็ อ่า ก็คือแถวนะฮะเลขศูนย์แล้วก็แถวที่เราไม่ได้แทงนั่นแหละมันก็จะประมาณประมาณแถวดึงมันอ่าสี่สามสิบสอง สิบสองเลขใช่ไหมสิบสามเลขนะฮะ สิบสามเลขก็ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอกาสเสียนะครับ โอกาสเสียก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราคุมไปหกสิบหกแล้ว อ่า เราขอคุมสองกับสามแล้วกันนะฮะสองกับสามแล้วกันนะฮะ สองมีแถวอ่าลาคอลัมน์สองมีโอกาสออกซ้ำนะครับ คิดว่านะคิดว่านะคอลัมน์หนึ่งเพิ่งออกไปนะฮะยี่ห้ากับยี่แปดเห็นไหมยี่ห้ากับยี่แปดนะฮะลุ้นนะครับเวลาลุ้นนะฮะแนวนอนนะครับ ให้เราลุ้นหารสามนะครับถ้าหารสามลงตัวเราได้ตังค์นะครับถ้าหารสามเหลือเศษสองเราก็ได้ตังค์นะครับแต่ถ้าหารสามเหลือเศษหนึ่งเมื่อไหร่เราเสียตังค์นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกัน ว่าใครไม่เข้าใจนะฮะ รอเลขลงครับแล้วเราจับหารสามเลยได้อะไรยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าหารสาม นี่ไง หารสามนี่ไงแถวสองนะฮะเหลือเศษสองนะครับ เหลือเศษสองนะเก้าหนึ่งเก้าสอง สิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะหารสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเหลือเศษสองนะครับยี่สิบเก้าเนี่ยลบยี่สิบเจ็ดเหลือเศษสองก็คือคอลัมน์สองนั่นเอง หรือจะเล่นเป็นโหลก็ได้นะครับสูตรนี้นะฮะไม่มีปัญหานะครับโหลหนึ่งก็คือหนึ่งถึงสิบสองใช่ไหมโหลสองก็คือสิบสามถึงยี่สิบสี่นะฮะแล้วก็โหลสามก็คือยี่สิบห้าถึงสามสิบหกนะครับผมแต่ถ้า อ่า step นี้นะครับ step โหล step คอลัมน์เนี่ยถ้าออกศูนย์นี่คือจบเลยนะครับออกศูนย์นี่คือจบเลยนะฮะ โอเคเราเปลี่ยนมาเล่นโหลบ้างนะครับเราเปลี่ยนมาเล่นโหลบ้างเนี่ยฮะ อันหนึ่งกับหนึ่งกับสามแล้วกันนะฮะเห็นโหลสองออกบ่อยแล้วฮะ โหลสองออกบ่อยแล้วลองแบบนี้บ้างนะฮะดูสถิตินะครับจะบอกว่าสถิติก็ช่วยไหมช่วยนะฮะช่วยบ้างนะช่วยให้เราแบบเอ้ยควรจะวางโหลไหนก่อนแล้วอีกโหลหนึ่งคือโหลไหนเนี่ยฮะ พวกโหลน้อยๆเนี่ยมีโอกาสออกอยู่แล้วนะฮะโอเคออกหนึ่งนะครับโหลหนึ่งเต็มเป่าเลยนะฮะเต็มเป่าเลย เต็มประตูเต็มประตู โอเคเข้าไปสองตาแล้วเข้าไปสองตาแล้ว แล้วบวกทุนมาด้วยประมาณห้าหมื่นนะฮะห้าหมื่นนะครับ ใส่ทีก็สี่หมื่นแล้วนะใส่ทีก็สี่หมื่นแล้วนะฮะ ก็เน้นทุบนะครับเน้นทุบนะครับสูตรนี้นะฮะจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตาก็ได้นะดูสถิติไปนะฮะค่อยๆดูไปนะฮะ เออโหลหนึ่งออกแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะโหลสองออกเยอะเลยทีเดียวเชียว แต่เรากลับมาเล่นคอลัมน์ดีกว่าจะบอกว่าเล่นแบบไหนก็ได้นะคอลัมน์หรือโหลก็ได้นะนะฮะ แต่ชอบเล่นแบบคอลัมน์มากกว่านี่ฮะเราได้ คิดเลขไว้ด้วยนะครับคิดเลขไว้ด้วยนะฮะมาคอลัมน์คอลัมน์สองกับคอลัมน์สามต่อเลย คอลัมน์สองกับคอลัมน์สามต่อเลย หารสามลงตัวนะครับกับหารสามเหลือเศษสองนะฮะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะ เออ รออีหมวยหมุนรออีหมวยหมุน จริงๆนะฮะสูตรนี้นะครับผมไม่ใช่สูตรที่แบบยากเลยนะฮะไม่ใช่สูตรที่ยากเลยนะฮะอยากเล่นเท่าไหร่เนี่ยขอให้ใส่เท่ากันพอนะครับสามารถทบได้ด้วยนะฮะสูตรนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะสมมุติอ่า ยังเล่นอย่างต่ำเลยนะครับเอาหารสองมาออกแปดแล้วอ่ะโอเคเข้าอีกไม้หนึ่งเดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะครับอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นนะครับมีตังอยู่ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทอ่าร้อยหนึ่งละกันร้อยหนึ่งละกันแล้วก็ใส่อ่าคอลัมน์ละห้าสิบบาทถูกไหมเออห้าสิบบาทถ้าอยากจะทบเราต้องเตรียมทุนเท่าไหร่สมมุติเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทอ่าห้าสิบบาทใส่สองทีอ่าใส่สองคอลัมน์ใช่ไหมครับก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับถ้าเราอยากทบเราคูณสามนะครับเราคูณสามนะฮะห้าสิบบาทคูณสามเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมก็คือสามร้อยนะฮะ ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบแตกอีกทำยังไงคูณสามไปครับเป็นร้อยอ่าสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเป็นเก้าร้อยเราต้องเตรียมทุนทั้งหมดนะฮะเก้าร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกสามร้อยเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับในการทบสามไม้นะครับของสูตรนี้เนี่ยฮะแต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าเราเลือกแม่นๆเนี่ยอิงตามสถิตินี่ครับผมไม่ค่อยแหกนะครับยกเว้นดวงเหี้ยจริงๆนะ เราถือว่าเราคุมไว้ทั้งหมด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ยังมีสถิติให้ดูอีกนี่ไงออกสามสิบหกนะฮะยังคุมหนึ่งกับสามนะฮะคุมคอลัมน์หนึ่งกับคอลัมน์สามนะฮะอาหารสามลงตัวสามสิบหกโอเคสวยงามฮะ สิบสอง สาม สามสิบหกเนี่ยเข้าไปเรื่อยๆครับเข้าไปเรื่อยๆฮะ โอเค ต่อเลยฮะอืมใกล้เคียงกันอยู่นะครับอย่างนี้ถือว่าคู่คี่สูสีนะฮะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะฮะจริงๆไม่ต้องเล่นทุกตาก็ได้ครับแต่อาจารย์ขออยู่แถอาคอลัมน์หนึ่งกับสาม คอลัมน์หนึ่งกับสามไปแล้วกันตอนนี้ ถ้าอย่างจานจะทบนะครับถ้าอย่างจานจะทบนะครับก็สองหมื่นเป็นหกหมื่นนะฮะหกหมื่นเป็นแสนแปดนะครับผมแต่ว่าจานเล่นแบบไม้ทุบไม้ใหญ่แล้วไงจานคงไม่ทบขนาดนั้นนะคงไม่ทบขนาดนั้นนะฮะเล่นก็เล่นนี่ครับถ้าเสียเราก็ค่อยค่อยปั้นไปใหม่แทนแล้วกันแต่ถ้าไม้เล็กเนี่ยไม้เล็กเนี่ยรูเล็ตเนี่ยสามารถทบได้แน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นเนี่ยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทนะสิบแปดหารอะไรหารสามลงตัวครับผมคอลัมน์สามเข้าต่อเนื่องเข้าแบบต่อเนื่องเลย ปั้นชิวๆนะปั้นชิวๆนะอ่ะ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดอ่ากด subscribe ช่องใหม่ด้วยนะครับผมทุบโต๊ะโป๊ะเชะนะฮะทุบโต๊ะโป๊ะเชะนะครับผมช่องนี้นะฮะก็ ใครชอบใจก็กดไลค์นะครับคอมเมนต์มาได้นะฮะมีสูตรอะไรอยากให้ไปทดลองนะอยากให้ไปทุบนะครับผมสามารถส่งลิงก์มาได้เลย สามารถส่งลิงก์มาได้เลยนะฮะหลังไมค์มาส่งเข้าไลน์จานมาได้เลยนะฮะหรือแฟนแฟนเพจ Facebook นะฮะได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยนะฮะโอเค อ่ะบวกมาแสนหนึ่งแล้วบวกมาแสนหนึ่งแล้วฮะบวกมาแสนหนึ่งแล้วทุนมาห้าหมื่นนะครับผม ขอดูยังไงดี บวกแสนแล้วสวยๆครับพอดีกว่าไหมฮะพอดีกว่าไหมฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นี่ครับประมาณนี้นะฮะใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจช่องใหม่เนี่ยฮะช่องนี้เราจะมีแต่เกมนะฮะคาสิโนสดนะครับมาเล่นให้ดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็น aesexy นะฮะ เอส เอ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยที่เป็นคาสิโนสดนะครับเราจะมาเล่นให้ดูเอาสูตรนั้นนี้นะฮะทุบเทิบมาเล่นให้ดูนะฮะทุบอย่างนี้นะฮะสะใจอะไรยังไงเนี่ยมาเล่นให้ดูนะครับผม โอเคครับโอเคนี่ออกอะไรออกคอลัมน์หนึ่งนะฮะออกคอลัมน์หนึ่งนะถ้าใส่ถ้าใส่เมื่อกี้ก็ยังใส่หนึ่งกับสามอยู่นะครับหนึ่งกับสามอยู่นะฮะเพราะว่าออกน้อยนะฮะออกน้อยนะครับผมออกน้อยกว่าคอลัมน์สองนะฮะโอเค สำหรับวันนี้เนี่ยฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่นะคลิปหน้าในช่องนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ